สาวๆ หลายคนคงสงสัยและมีคำถามเกี่ยวกับขั้นตอนการล้างหน้าที่ถูกต้อง ต้องเริ่มต้นอย่างไรและจบแบบไหน แน่นอนว่าทุกวันนี้ไม่ว่าใครก็ต่างล้างหน้ากันเป็นอยู่แล้ว แต่แน่ใจหรือไม่ว่าวิธีการล้างหน้าที่เราทำทุกวันนี้ เป็นวิธีที่ถูกต้องแล้วจริงๆ เพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจด เราจึงจำเป็นที่จะต้องรู้วิธีการล้างหน้าที่ถูกต้องกันค่ะ ก่อนจะล้างหน้าสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรพลาดเลยก็คือ การทำความสะอาดมือให้สะอาดเสียก่อน เพราะว่าเราใช้มือในการล้างหน้า ถ้ามือยังไม่สะอาดพอก็จะเป็นการนำเชื้อโรคจากมือไปสู่ผิวหน้าเราได้ แบบนี้ต่อให้ล้างหน้าดีแค่ไหนก็ไม่สะอาดค่ะ และเพื่อการล้างหน้าให้ใสปิ๊ง ต้องอย่าลืมล้างมือให้สะอาดกันก่อนนะคะ สำหรับสาวๆที่แต่งหน้าหรือทาครีมกันแดด ก่อนที่จะล้างหน้า ห้ามข้ามขั้นตอนนี้เด็ดขาดค่ะ นั่นก็คือการล้างเครื่องสำอางบนใบหน้าออกให้หมดเสียก่อน ไม่ควรใช้ cleanser ที่ใช้ล้างหน้ามาล้างเครื่องสำอาง เพราะว่ามันไม่สามารถทำความสะอาดเครื่องสำอางได้อย่างหมดจด เพื่อความสะอาดอย่างหมดจดไม่อุดตันรูขุมขน ควรใช้เมคอัพรีมูเวอร์เช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางก่อน ถึงคนที่ใช้ครีมกันแดดก็ต้องใช้เมคอัพรีมูเวอร์ด้วยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นรูขุมขนจะอุดตันสิวตามมาแน่ๆค่ะ ขั้นตอนต่อมาให้เอาน้ำสะอาดชโลมใบหน้าของเราให้เปียกค่ะ ซึ่งน้ำที่ใช้ควรใช้น้ำระดับอุณหภูมิห้อง ไม่ควรใช้น้ำที่ร้อนจัด เพราะผิวอาจระคายเคือง และดึงเอาความชุ่มชื้นที่จำเป็นต่อผิวเราออกไปจนหมด หลังจากที่ชโลมน้ำสะอาดบนผิวหน้าของเราแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ ให้บีบ cleanser หรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดใบหน้าลงบนฝ่ามือ แล้วเอาไปนวดนวดถูๆวนอย่างเบาๆเป็นวงกลมบนผิวหน้าประมาณ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาที พอนำ cleanser มาทำความสะอาดใบหน้าจนครบ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีแล้ว ให้เอาน้ำสะอาดล้างทำความสะอาดจน cleanser ออกจนหมด หลังจากนั้นให้ใช้ผ้าขนหนูสะอาดซับผิวหน้าเบาๆอย่าถูแรง เพราะอาจจะทำให้ผิวระคายเคืองหรือแดงขึ้นมาได้ค่ะ รู้แบบนี้แล้วอย่าลืมทำความสะอาดใบหน้าตามขั้นตอนกันนะคะ